เดี๋ยวนี้ใครๆก็ใช้คลาวด์กันทั้งนั้นใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ ไม่ใช่อะไรที่ลอยอยู่บนฟ้านะครับ แต่มันคืออาณาจักรทางกายภาพที่ใหญ่โตมโหฬารเลยทีเดียว เอาละครับ วันนี้เราจะมาเปิดม่านดูเบื้องหลังความมหัศจรรย์นี้กัน ว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดไหน และเคยสงสัยไหมครับว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยจริง ๆ แล้วมันอยู่ที่ไหนคำถามนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ แล้วจะบอกเลยว่าคำตอบเนี่ยมันเซอร์ไพรส์กว่าที่คิดเยอะเลย ก็จริงนะครับ พอพูดคำว่า cloud ภาพในหัวมันก็จะเป็นอะไรที่แบบลอยๆ จับต้องไม่ได้ใช่ไหมครับ ข้อมูลของเราถูกส่งไปไหนก็ไม่รู้ แล้วก็กลับมาหาเราได้ง่าย ๆ มันทำงานได้เนียนมากจนเราแทบไม่รู้สึกเลย เหมือนเวทมนต์ชัดๆ แต่ทีนี้การจะไปรู้ว่าไออาณาจักรที่ว่าเนี่ยมันใหญ่แค่ไหนเนี่ย โอ้โห ยากมากครับ เพราะ Amazon เขาเก็บเรื่องนี้เป็นความลับสุดยอดเลย ที่ผ่านมาเนี่ยผู้เชี่ยวชาญก็ได้แต่คาดเดาจากข้อมูลสาธารณะเท่าที่มีเท่านั้นเอง ที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขที่คนส่วนใหญ่พอจะรู้กัน หรือที่เขาอ้างอิงกันบ่อยๆ ก็คือประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ แห่งทั่วโลก ซึ่งฟังดูก็เยอะมากแล้วใช่ไหมครับ แต่จะบอกว่านั่นน่ะแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งเองครับ ของจริงมันใหญ่กว่านั้นเยอะ แต่ล่าสุดความจริงก็ถูกเปิดเผยออกมาครับ จากเอกสารภายในที่หลุดออกมาเนี่ย มันโชว์ภาพที่แบบโอ้โห คนละเรื่องเลย และนี่คือตัวเลขจริง ๆ ครับ มากกว่า เก้าร้อย แห่ง ใช่ครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับ คือมันมากกว่าที่เรารู้กันเนี่ยสองเท่าเลยนะ นี่แหละครับ ขนาดที่แท้จริงของอาณาจักรข้อมูลของ Amazon Web Services หรือ เอ ดับเบิลยู เอส ดูตารางนี้สิครับ ชัดเลย คือตัวเลขจากหน่วยงานที่คอยติดตามอย่าง Baxtel หรือ ดี ซี Byte เนี่ย เทียบกับข้อมูลจากเอกสารภายในแล้ว โอ้โห ต่างกันลิบลับเลยครับ นี่มันแสดงให้เห็นเลยว่าจริง ๆ แล้ว เอ ดับเบิลยู เอส เนี่ยใหญ่กว่าที่เราเคยคิดกันไว้เยอะมากจริง ๆ คำถามต่อมาก็คือ แล้วเขาทำได้ยังไง สร้างศูนย์ข้อมูลทีเดียว เก้าร้อย กว่าแห่งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยนะครับคำตอบมันซ่อนอยู่ในกลยุทธ์ที่ฉลาดมาก ๆ ที่เรียกว่าโครงสร้างพื้นฐานแบบผสมผสานครับ หัวใจหลักของกลยุทธ์นี้เลยนะฮะ คือสิ่งที่เรียกว่า co-location หรือเรียกสั้นๆว่า colos อะครับ ถ้าให้พูดง่ายๆเลยนะ ก็คือแทนที่จะสร้างทุกอย่างเองทั้งหมดเนี่ย เอ ดับเบิลยู เอส เขาเลือกที่จะไปเช่าพื้นที่ในศูนย์ข้อมูลของบริษัทอื่นด้วย ซึ่งเป็นวิธีที่ฉลาดมากเลยครับทำให้ขยายเครือข่ายได้แบบพรวดพราดเลย สรุปง่ายๆ ก็คือกลยุทธ์ของ Amazon เนี่ยเขาเดินเกม สอง ขาพร้อมกันเลยครับ ขาแรกคือสร้างศูนย์ข้อมูลยักษ์ใหญ่ของตัวเองไปเลย อันนี้จะได้เรื่องประสิทธิภาพ การควบคุมเต็มร้อย เหมาะกับตลาดหลักๆ อย่างในอเมริกา ส่วนขาที่ สอง ก็คือการไปเช่าพื้นที่โคโลนี่แหละครับ อันนี้จะได้ความคล่องตัว ความเร็วในการบุกตลาดใหม่ๆ หรือเวลาที่ความต้องการมันพุ่งขึ้นมาปุบปับ แล้วก็อย่าเพิ่งคิดนะครับว่าไอการเช่าเนี่ยเป็นแค่ส่วนเล็กๆ ไม่ใช่นะครับ เพราะจากเอกสารเนี่ยระบุชัดเลยว่า พื้นที่เช่าพวกเนี้ยมีพลังการประมวลผลรวมกันแล้ว คิดเป็นสัดส่วนถึง หนึ่ง ใน ห้า ของทั้งหมดเลยทีเดียว แล้วดูเครือข่าย partner ของเขาสิครับ คือเขาไม่ได้ทำคนเดียวนะ แต่ไปจับมือกับบริษัทต่างๆ ทั่วโลกกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เจ้าเลย มีตั้งแต่เจ้าใหญ่อย่าง Equinix ไปจนถึง เอ็น ที ที ของญี่ปุ่น นี่แหละครับที่เรียกว่าเครือข่ายระดับโลกของจริง แล้วทำไมล่ะ ทำไมการมีศูนย์ข้อมูลเยอะแยะขนาดนี้ มันถึงสำคัญนัก โดยเฉพาะในยุคนี้คำตอบง่ายๆเลยครับ มีแค่ สอง ตัวอักษร เอ ไอ คือต้องยอมรับว่า เอ ดับเบิลยู เอส เนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งในตลาดคลาวด์ก็จริง แต่คู่แข่งอย่าง Microsoft กับ Google ก็ไล่บี้มาติดๆเลยครับ โดยเฉพาะในสนามรบใหม่อย่าง เอ ไอ เนี่ย ดังนั้นการมีโครงสร้างพื้นฐานที่ใหญ่ที่สุด ยืดหยุ่นที่สุด เลยกลายเป็นกุญแจสำคัญสุดๆ ที่จะช่วยให้พวกเขารักษาบัลลังก์ผู้นำไว้ได้ แน่นอนครับ ทางฝั่ง Amazon เองเขาก็บอกว่านี่คือกลยุทธ์ที่วางแผนมาอย่างดีเพื่อลูกค้าของเขาเลย โฆษกของ เอ ดับเบิลยู เอส บอกว่าแนวทางแบบเนี้ยมันสร้างสมดุลที่ดีระหว่างการเป็นเจ้าของเอง กับการเช่าทำให้มีความยืดหยุ่นพอที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่มันเพิ่มขึ้นตลอดเวลาได้ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ โครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดที่เราพูดถึงกันเนี่ย มันก็คือเส้นเลือดใหญ่ที่คอยหล่อเลี้ยงชีวิตดิจิทัลของเราทุกคนนั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นการดู Netflix สบายๆที่บ้าน การทำธุรกรรมการเงินผ่านมือถือ หรือแม้แต่บริการต่างๆของภาครัฐ ทั้งหมดนี้อยู่บนเครือข่ายพวกนี้ทั้งนั้น แต่แน่นอนครับ เหรียญมันมี สอง ด้านเสมอ การมีอาณาจักรทางกายภาพที่มันใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้ มันก็มาพร้อมกับต้นทุนที่เราทุกคนต้องจ่ายเหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของพลังงานและสิ่งแวดล้อม ตอนนี้เริ่มมีความกังวลมากขึ้นเรื่อยๆ ครับว่า การขยายตัวแบบก้าวกระโดดของศูนย์ข้อมูลพวกนี้เนี่ยกำลังสร้างแรงกดดันมหาศาลกับระบบไฟฟ้าในหลาย ๆ พื้นที่เลยทำให้บางทีก็ต้องไปยืดอายุการใช้งานโรงไฟฟ้าที่ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล หรือถึงขั้นต้องสร้างโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติแห่งใหม่ ๆ ขึ้นมาเลยด้วยซ้ำ ยิ่งตอนนี้ เอ ไอ เข้ามา ยิ่งต้องการพลังงานในการประมวลผลสูงขึ้นไปอีก ดังนั้นถ้าจะให้สรุปประเด็นที่สำคัญที่สุดจากเรื่องราวในวันนี้ก็คือ คลาวด์ไม่ใช่เวทมนต์ไม่ได้ลอยอยู่บนฟ้าอย่างที่หลายคนเข้าใจกันนะครับ แต่มันคือโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพจริง ๆ ครับ ที่ประกอบไปด้วยตึกจริง ๆ สายเคเบิลจริง ๆ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์อีกนับล้านล้านเครื่อง ที่ทั้งหมดนี้กินไฟแบบมหาศาลเลย เพื่อให้โลกดิจิทัลของเราหมุนต่อไปได้ และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับ ในวันที่ความต้องการทางดิจิทัลของเรามันมีแต่จะโตขึ้นเรื่อยๆ เราพร้อมที่จะจ่ายต้นทุนทางกายภาพที่มองไม่เห็นเหล่านี้มากน้อยแค่ไหนกัน